พี่น้องก็เบิ่งอันที่สองครับพี่น้อง เดี๋ยวใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง สิมานบ่ โอ้ โอ้โอ้โอ้ครับพี่น้อง สองตัว โอ้หอยกระไรก็หอย นะครับ อืมอืม มา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมพ่อกับช่องพรานปอม วิถีไทบ้านเนาะครับพี่น้องเนาะ หากินแบบบ้านๆอีสานมาเฮาครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมายามรอบครับเนาะ มื้อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเลย มื้อนี้ก็ลิ้นเบิดมือครับ น้ำใสอยู่ นี่ครับน้ำ มองเก้าแล้วครับหลังบ้านที่เราครับเนาะ มายามรอบที่เก้าครับเนาะ ไปไว้สองหลังครับหลังบ้าน เมื่อใดน้ำบ่ขึ้นบ่มีก็บ่ได้มายามนะครับพี่น้อง ถ้าเมื่อใดมีน้ำมีนายก็มายามฝนตกมื้อนี้ฝนก็ตกเป็นมือครับ ตกลิ้น ตกไม่แห้ง มามาเบิ่งอันแรกกันครับ มองเก้ามองเดิมเฮานี่แหละครับเนาะ บ่ง่ายไปไสดอก สิมีแนวหยังมาถือบ่ อืม มีสิดีแท้ โอ้ยบ่มีครับพี่น้อง เอ้า บ่มีกะบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ บ่มาน เฮ็ดจั่งใด ใส่ไว้คือเก่าล่ะครับ คุ้มไว้ อืม ดูเบิ่งอันที่สองนะครับเนาะ หาสิมีแนวมาถือบ่ ตาได้อยู่ได้กินบ่ ผมเรือผมไว้ทั้งโคก หอยเชอรี่ขึ้นมาเกาะ เต็มเลยครับพี่น้อง มาหาหม่องไข่ครับผม พี่น้องก็เบิ่งอันที่สองครับพี่น้อง เดี๋ยวใกล้ๆกันนี่แหละพี่น้อง สิมานบ่ โอ้ โหครับพี่น้อง สองตัว โอ้หอยกระไรก็หอย นะครับ อืมอืม หมา มาสองแต้มครับพี่น้อง อืมผมต้องเฉยเลย ขาดผล นี่ครับ ไม่สดสด อุ้ย โอ้ย ไปติดแต่เมื่อคืนนี่เราเมื่อหัว เราปอกเปิดเบิด เอา เป็นอันว่า มันเติบครับเนาะ ไม่เติบอยู่ นี่ครับ สองตัวตรงๆครับ เกือบโลแล้วครับพี่น้องสองตัวเป็นไงเบิ้งดี โอ้อ้วนดีพี่น้อง อ้วนอ้วนอ้วน อ้วนดีครับพี่น้องอ้วนดีอุ้ย นี่ครับอีกตัวนึง อ๋อที่ต้มครับพี่น้อง พี่น้องเบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับพรานปอมให้ด้วยครับพี่น้อง เดี๋ยว หอยติดออกแล้วก็ใส่ ใส่ไว้มันเก้าเลยนะพี่น้อง ใส่แก้มเก้าอย่างนี้ เห็นมั้ย ถือว่า หมานนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ใบ ใบสองว่านะครับพี่น้องใบสองสี่ใบสาม โอ้ยมืด กลับมาจากบ้านนะครับพี่น้อง ฝนตกลิ้น ผมมีผลงานเดียว สองแต้มนะครับพี่น้อง สองแต้มสองแต้ม อืม พี่น้องเบิ่งแล้วก็ ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ฟังไก่ฟังไก่บ่ว่าเจ็กว่าไทยเกี่ยวกับเรามากอะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าคลิปหน้าแนวอะไรสิ มาถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ